ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ได้เงินดิจิทัลเฟสหนึ่งแล้วจะได้เฟสสองอีกไหม พูดตรงๆว่าไม่ได้ครับ คนที่จะได้เฟสสองเนี่ยคือ หนึ่ง ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สอง ไม่มีบัตรผู้พิการ หากว่าคุณไม่ได้อยู่ในเฟสแรก คุณจะได้รับเงินเฟสสอง ส่วนคนที่มีบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในบัตรประชาชนกับบัตรผู้พิการจะไม่ได้รับเงินในเฟสสองแล้ว เพราะถือว่าคุณได้รับไปแล้วนั่นเองตอบเคลียร์ชัดนะครับ ส่วนการแจกเงินเฟสสองจะเป็น หมื่น หรือ ห้าพัน บาท รัฐบาลจะพิจารณาอีกที ส่วนจะแจกเมื่อไหร่รัฐบาลคาดว่าต้นปีหน้าระหว่างมกราถึงมีนาหกแปดประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่คุณผู้ชมถามมาสตังไปตามข่าวให้แล้ว ใครที่มีคำถามอะไรนอกจากนี้คอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสารเงินดิจิทัล ข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตังไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ